สวัสดีค่ะ ชาวโคกทะโลก เล่าให้เพื่อนๆฟังว่าจริงๆดิฉันติด ที่จะไปตัดหญ้าก่อน เพราะว่า คือเวลาทำอะไรแล้วมันก็แบบอยากจะมุ่งมั่นให้ตรงนั้นมันเสร็จแล้วก็มัน หาแรงงานมาช่วยตัดหญ้ายากมาก เนื่องจากว่าเราอะที่ที่เราปลูก กาแฟเอาไว้อะมัน มันถูกหญ้าคลุมหมดเลยเราต้องไปตัดเองก็ไปแหวกหาว่าตัวไหนต้นไหนบ้างที่เหลือรอดแล้วก็ เราก็คำนวณในใจแล้วว่าเออเราต้องใช้เวลา แค่ไหนแค่ไหนที่จะต้องทำก็ก่อนจะขึ้นไปกรุงเทพไปเจอหมอ ไหล่คอบ่าที่มีปัญหา แต่เชื่อไหมว่าตอนที่เราแบกเครื่องตัดหญ้ามาตัดหญ้าได้วันสองวันอะเราปรากฏว่าเราอะรู้สึกว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ๆไหล่คอบ่าของเรามันก็เลยเกิดดีขึ้นหรือเป็นเพราะว่าจริงๆไหล่คอบ่าเราอะมันไม่ชอบพวกออนไลน์ วันนี้พอดีฝนตกตื่นขึ้นมาแล้วก็ฝนตกแต่จริงๆมันตกพรำๆนะแอนิยาปรากฏว่ามันทำให้ เราพบว่ามันแล้งยาวนานมากแล้วเมื่อมันตกอ่ะมันจะตกแบบลักษณะแบบจุ้มยิ้มอ่ะ มันมามันคล้ายๆกับ มันไม่มีฝนอย่างจริงจังให้เราเลยทีนี้ ประเด็นช่างมันก่อนเอนิยาไม่มาก็ดีช่วงนี้เอ้ยเอนิยามา ก็เราก็จะศึกษาต่อไปแต่เรายังไม่มีข้อมูลที่เราจะคุยเรื่องเอนิยานะจริงๆแล้วเรามีย้อนไปสิบปีที่ก่อนหน้านี้เอนิยาในกทมมันมีลักษณะประหลาดเหมือนกับยุคนี้แหละที่มีคนบอกว่า มันมีช่องของการตกของฝนเนี่ยเป็นช่องๆเลยช่องไหนที่มันตกมันก็จะตกตรงนั้นซ้ำๆแล้วก็เกิดน้ำท่วมจำได้ไหมคะ น้ำท่วมสุราษฎร์ธานีเมื่อสักเดือนกว่าๆที่ผ่านมาแต่กับบางพื้นที่มันกลับแล้งอ่ะพอเราโทรมาเช็คแล้วปรากฏว่าเฮ้ย ตรงที่เราอยู่กับแล้งฝนไม่ร่วงหล่นลงเลยซึ่งมันผิดปกติของลักษณะภาค ภาคเอ่อฤดูมรสุมของภาคใต้ซึ่งมันแปลกๆมากตอนที่เราอยู่กรุงเทพมันก็มีลักษณะการตกไม่ทั่วฟ้าแบบเนี้ยคือจะตกเป็น คล้ายๆซอยเนี้ยมันก็ตกอยู่นั่นแหละแล้วก็น้ำก็จะแบบเออนองตาม เฉพาะซอยนั้นอ่ะแต่ถ้าเดินข้ามซอยไปอีกซอยนึง มันก็แกลงไปของมัน ก็เช่นกันพอเราลงมาที่นี่ เออเราก็ได้ยินว่าเพื่อนบ้านบางคนที่อยู่กรุงเทพอะแหละเขาอยู่คนละเขตกับเราอะเราบอกเราบอกเราเพิ่งลงมาไม่เห็นฝนตกเลยแต่ ปรากฏว่าคุณยายที่อยู่แถวๆนี้เราต้องไปเลี้ยงหลานให้ลูกสาว ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งฝั่งตะวันตกของกทมเขาบอกฝนตกทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แอนนิยา วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องไตรพิโสดนะคะไตรพิโสดคือปลาโลมาอิรวดีที่ เอ่อไทยเรียกกันหรือ เราก็ยังเรียกปลาโลมาอิรวดีนะคะ ทางเขมรเรียกไตรพิโสด แล้วก็มีไตรพิโสดหัวแบกก็คือหัวแบกเนี่ยหัวมันจะแบบเป็นเป็นร่องแบก ออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็อืมเอาเป็นว่า อยู่ๆก็นึกชื่อไทยไม่ออกอะค่ะ เราคงมีชื่อของเรานะ เราไม่ได้ใช้โลมาอิระวดี หรือเพราะว่าเราทางไทยก็มีปลาประเภท เขาเรียกโลมาน้ำจืดประเภทนี้อยู่ตามร่องน้ำบางแห่งนะคะ แล้วเราน่าจะมีชื่อเรียกเฉพาะใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเราเรียกโลมาอิระวดีเราทำให้เรานึกถึงในเมียนมา ซึ่ง ก็แน่นอนว่าเมียนมาน่าจะมีไตรประเภทนี้ ทีนี้ในกัมพูชาเนี่ย ไตรพิโสดเนี่ยมันจะอยู่ในเขตที่ เรียกว่ามันจะมีคุ้งน้ำหรือวังน้ำลึกใน ลำน้ำแม่โขงหรือแม่น้ำโขงเนี่ยค่ะ ตรงส่วนที่ลงมาจากกระแจะคือต้องเข้าใจนะคะว่าตรงส่วนระหว่างกระแจะขึ้นไปถึงเออสตรึงแตรงคือ ค่อมในจังหวัดเนี่ยมันจะเป็น ค่อมสองจังหวัดนี้จะเป็นอำเภอ แต่อดีตเป็นเป็นจังหวัดหรือเป็นเขตในสมัยอินโดจีนแล้วดังมากด้วยเพราะว่าเป็นเขตที่ เอ่อทางฝรั่งเศสเนี่ยมาตั้งฐานฐานกองทัพทางค่ายทหารไว้เพื่อจัดเก็บภาษีพวกอะไรทั้งหมดอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน ทีนี้ เอ่อตรงเนี้ยเหตุที่ว่ามันเป็นคล้ายๆกับเวลาเราหลับตาและจินตนาการว่าเวลาที่แม่น้ำ โขงที่ ไหลมาจากทางลาวเนี่ยพอมันมาผ่านคอนพะเพ็งแล้วมันยังเป็นการยกระดับนะคะยกระดับของแก่งอันนั้นอยู่ ก็ล่นมาถึงสตรึงแตรงก็จะมีการยกระดับอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ก่อนมันจะยกระดับอะใน ในเขตลาวก็จะมีคุ้งน้ำใหญ่ๆขนาด ที่ไตรพิโสดซึ่งเป็นเป็นปลาขนาดใหญ่ ปลาโลมาน้ำจืดขนาดใหญ่สามารถอาศัยอยู่ตรงบริเวณเหนือคอนพะเพ็งไปหน่อยนึง ก็จะมีอันเนี้ยค่ะก็จะมี ไตรพิโสดตรงนี้ ขณะเดียวกันเมื่อลงมา ใต้จังหวัดสตึงแตรงเนี่ย มาถึงระหว่างสตึงแตรงถึงกระแจะ ก็จะมีวังน้ำและเยอะด้วยเป็นวังขนาดลึกที่ ปลา โลมาน้ำจืดเนี่ยอาศัยอยู่ ทีนี้ปลาโลมาน้ำจืดในเขมรเนี่ย ก็ถูก พอสมัยที่เอางี้ก่อนย้อนไปนิดนึงสมัยเขมรแดงเนี่ยมันมีชีวิตเหลือรอดเยอะมากเลยเพราะว่าไม่มีการจับ ไม่มีการทำประมงแบบผิดกฎหมายหรือว่าทำให้มันเกิดคือมันมีชีวิตอยู่อย่าง สบายอกสบายใจโดยไม่มีถูกการรบกวนใดๆเลยอะค่ะ แถม กองกำลังหรือว่ากองทัพปลดแอกประชาชนที่ที่เรียกต่อมาว่าเขมรแดงเนี่ยมาตั้งอยู่บริเวณนี้มากมายแล้วก็ไม่ได้ รบกวนสัตว์น้ำใดๆก็ทำให้ไตรพิโสเนี่ยมัน มันเจริญพันธุ์ในยุคเขมรแดง ทีนี้พอหนึ่งเก้าเก้าสาม ไปแล้วเนี่ยก็เกิดการก่อตั้งกรมการอนุรักษ์เกี่ยวกับพันธุ์ปลาหายากขึ้นใน เขมรพอหลังจากมีการเลือกตั้งมีอะไรต่างๆก็ตามมาด้วยองค์กรต่างๆที่มีทั้ง องค์กรต่างประเทศเข้ามาสำรวจตรวจตราแล้วก็พบว่าเนี่ยไตรพิโสดของเขมรเนี่ยมีจำนวนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่บริเวณดังกล่าวแล้วก็ เอ่อดิฉันเพิ่งค้นพบ จากข่าวว่าเมื่อต้นปีที่ผ่านมาราวเดือนมีนาคมก่อนหน้านั้นนิดหน่อย มี ปลาไตรพิโสหรือปลาโลมาเขมรเนี่ยโลมาแม่น้ำโขงเขมร ชื่อเอ่อน้องโลชื่อโลอะค่ะ ซึ่งมีน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลน้องโลเป็นเพศผู้นะคะ แล้วก็ อายุ ยี่สิบ ปีพอดีเลย เมื่อเทียบไปแล้วก็คือเขาน่าจะเกิดปี สองพันสาม หรือ สองพันสอง ซึ่ง การที่เขามีชีวิตยืนยาวแล้วเขากำลังเจริญพันธุ์คือเป็นพ่อพันธุ์ คือเขาก็คงจะต้องมีครอบครัวใช่ไหมคะ เพราะว่าอย่างที่ทราบว่าโลมาอิรวดีเนี่ยเขามีชีวิตเป็นครอบครัวทั้งแม่ลูก แล้วเมื่อมีลูกออกมาก็จะเลี้ยงลูกด้วยนม และมีลักษณะแบบเป็นใช้ชีวิตใน ใต้ใต้ใต้น้ำในในน้ำก็ในน้ำหายใจอะไรต่างๆในน้ำทั้งหมด แต่ว่าเขามีชีวิตเหมือนกับ เผ่าพันธุ์มนุษย์ ใช้ชีวิต family แล้วก็มีการเจริญพันธุ์แบบครอบครัว แล้วก็เมื่อตั้งครรภ์ มีลูกออกมาก็ให้การเลี้ยงลูก ด้วยนม และนี่คือความพิเศษของไตรพิโสดในเขมร และมีเรื่องเล่าปรำปราเกี่ยวกับไตรพิโสดและเป็นปลาเฉพาะปลาที่ เป็นปลาแบบ ที่มันอยู่ในเรื่องเล่าโบราณบรมโบราณ แล้วก็เมื่อย้อนไประหว่างเขมรกับลาวก็จะมี ลักษณะการเล่าเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ไตรพิโสดเนี่ยคล้ายๆกัน เพราะว่า ในลาวก็มีชื่อเรียกนะคะ โลมาหัวบากเนี่ยจะมีชื่อเรียกอีกด้วย แล้วก็ อันนี้จำได้คร่าวๆแล้วล่ะว่าเราเคย เอ่อได้ได้รับการ เล่าขานเกี่ยวกับเรื่องปลาโลมาหัวบากจากชาวเขมรแล้วก็ชาวลาวอย่างไร และถามว่าทำไม เนียนมานโอรันริกร้อยแปดเองไปรู้อะไรตรงนี้อีก ก็เพราะว่าดิฉันเคยไปเห็นด้วยตาตัวเอง ในโลมาอิรวดีที่ในลาว บริเวณแอ่งคุ้งน้ำคอนพะเพ็งเนี่ย รวมทั้งดิฉันเคยได้เห็นโลมาเขมรหรือว่าไตรปิโสดเนี่ยที่ในกัมพูชา แล้วก็ได้ฟังเรื่องเล่าเหล่านี้คือในสมัยที่เราไปในลาวอย่างยากลำบากตอนนั้นยังไม่มีสะพานข้ามแม่โขงนะคะ ระหว่างเอ่อตรง เอ่อจำปาสักปากเซอ่ะคือนั่งรถเข้าไปในปากเซก็จะเจอแม่น้ำโขงตอนนั้นยังไม่ได้สร้างเขากำลังจะสร้างอยู่แต่ว่าดิฉันยังต้องเดินทางด้วยกัน ข้ามเรือแล้วก็ให้ทันเวลาเพราะเป็นระบอบสังคมนิยมเขาจะเป๊ะๆมีใครมารับมีอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็พอเราไปเที่ยวอะค่ะมันใช้ความยากลำบาก ในการผ่าน verify ตัวนักท่องเที่ยวรวมทั้งมัคคุเทศก์ที่จะต้องเป็นฝ่ายทาง ลาวทางอะไรเพื่อมาดูแลเราคือมาควบคุมพฤติกรรมของเรานั่นแหละแล้วเราก็ไป สนุกสนานกับการได้เห็นปลา เอ่อโลมาในในเขตลาวตอนนั้น แล้วก็พอได้เห็นก็มีการ คือเข้าใจไหมคะว่าตอนนั้น ในไทยเนี่ยก็ยังเพิ่งจะรู้จักปลาชนิดนี้ แต่ว่าพอมันถ้ามีใครได้พบอะไรเงี้ยมันก็จะถูกนำไปผลิตเป็นสารคดีอะไร แต่มันก็ไม่เผยแพร่มาก ก็ทำให้ เรื่องปลาโลมาแม่โขงในลาวเนี่ยมันมันเลยหยุดชะงัก แต่เราก็ยังจดจำพอเราไปในกัมพูชาแล้วเราได้ไปเห็นตรงนี้ เราก็เลยมีการเหมือนกับเชื่อมโยง แล้วก็เอ่อจริงๆแล้วตอนนั้นเนี่ยตอนที่เราไปแล้วเห็นปลาตัวนี้เราก็ได้ติดตาม เอ่อ องค์กร ที่ศึกษาเรื่องปลาในลาวแล้วเข้าไปสำรวจในเขมรแล้วเราก็ไปคล้ายๆขอร่วมคณะติดไปกับเขาแล้วก็ได้ได้เห็นก็เลยมันเชื่อมโยงตรงนั้น แล้วก็ เอ่อมาถามเราว่าทำไม ปลาตายตัวหนึ่งในเขมรเนี่ยจะต้องมาทำเป็นเนื้อหาด้วยก็ ไม่ได้คิดจะสร้างคอนเทนต์อะไรแต่น้องโลเนี่ยมันทำให้เรารำลึกว่าการก่อสร้างองค์กรที่จะพิทักษ์ สัตว์ โลมาน้ำจืดเนี่ยช่างยากลำบากมากแล้วปรากฏว่า ในปี สองพันยี่สิบสอง หรือหนึ่งปีที่ผ่านมา สองห้าหกห้า เนี่ย มีปลาโลมาอิระวดีหรือปลาโลมาแม่โขงปลาโลมาน้ำจืดตายในเขมรถึง เกือบยี่สิบกระบาลสิบอย่างน้อยสิบกระบาลในปีนั้นแล้วก็พอเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม แค่ต้นปีเอง ยังไม่ถึงกลางปีก็ตายไปอีกสามก็สรุปว่าตายเยอะมากนะคะตัวเลขขนาดนี้ในช่วงเวลาที่มันต้องมีดำรงชีพอยู่แล้วก็มีชีวิตของการดำรงชีพอยู่ของมันเป็นเจเนอเรชันของมันเนี่ย เอ่อ ปรากฏว่ามันเกิดการ ล้มหายตายจากเยอะมากโดยเฉพาะกรณีของน้องโล ซึ่งเป็นโลมาเพศผู้แล้วก็ การตายของเขานี่มันเกิดจากการ ทำประมงผิดกฎหมายคือใช้เหยื่อที่จะวางจับปลาในเขต บริเวณเขตสมโบน้องน้องโลเนี่ยอยู่ในสมโบนะคะอยู่ในเขตที่ว่านั้นซึ่งแต่อดีตเนี่ยมันเป็นเขตที่มันมีลักษณะฤดูของน้ำหลากสูงมากน้ำท่วมน้ำหลากซึ่งจะผ่านเข้ามาแล้ว บริเวณคนที่อยู่ถ้าอาศัยจับปลาจับปูอะไรแถวนั้นนะเขาจะเป็นการประมงแบบยังชีพอะค่ะแต่ถ้าหากว่าคุณจะใช้ประมงขนาดใหญ่แล้วก็มีผลต่อปลาโลมาเนี่ยก็แสดงว่า มันเกิดขึ้นจากการที่ ไม่ใช่การประมงผิดกฎหมายแต่เป็นการที่ รัฐได้ให้การทำประมงโดย ใช้อุปกรณ์ที่มันมีเทคโนโลยีสูงเพราะว่ามันจะต้องไป กวาดไปบาก หรือว่าไปลึกลงไปในชั้นชั้นน้ำชั้นผิวน้ำซึ่งจะเป็นคุ้งน้ำหรือวังน้ำของสัตว์เหล่านี้ทำให้มีการตายกันมากมายเลยค่ะรวมเวลาแล้วในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยโลมาน้ำจืดในเขมรตายไปแล้วยี่สิบกระบาลหรือยี่สิบตัวนะคะ แล้วนี่คือสิ่งที่ดิฉันรู้สึกว่าเป็นห่วง แล้วกลับมาพบกับโคกทะโลกออนไลน์ได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ